สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบหก ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ ก็เริ่มกันที่คู่ของสเปอร์กับฟูลแลมเนี่ยต้องเลื่อนการแข่งขันนะฮะ เพราะว่าทางฝั่งฟูลแลมเนี่ยติดโควิดนะฮะ ก็เลยทำให้พรีเมียร์ลีกตัดสินใจเลื่อนไปก่อน ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ สาม แล้วนะฮะ ในรอบเดือนธันวาคมที่ต้องเลื่อนต่อจากคู่ของแมนซิตี้กับเอเวอร์ตัน แล้วก็คู่ของนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเสมอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลไป ศูนย์ศูนย์ ครับ ยิงกันไม่ได้จบกันไป แบ่งกันไปทีมละ หนึ่ง คะแนน นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากผ่านไป สิบหก เกมโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็เป็น นัดสุดท้ายของสิ้นปี สองพันยี่สิบ นี้นะฮะ ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงครับ มีอยู่ สามสิบสาม คะแนน ตามด้วยอันดับ สอง อย่างแมนยูมี สามสิบ คะแนน อันดับ สาม เลสเตอร์ แล้วก็อันดับ สี่ เป็นเอเวอร์ตันมีทีมละ ยี่สิบเก้า คะแนนเท่ากัน อันดับ ห้า ถึงอันดับ เก้า ครับแอสตันวิลล่า เชลซี สเปอร์ แมนซิตี้ เซาแธมป์ตัน มีทีมละ ยี่สิบหก คะแนน ส่วนอันดับ สิบ เป็นเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่เก็บไป ยี่สิบสาม คะแนน เดียวกับลีดยูไนเต็ดที่อยู่อันดับ สิบเอ็ด ก็มี ยี่สิบสาม คะแนนเท่ากัน อันดับ สิบสอง ก็เป็นวูฟมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบสาม อาร์เซนอลครับ ฟื้นขึ้นมาฮะ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบ คะแนน อันดับ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า เป็นนิวคาสเซิลกับคริสตัลพาเลซมีทีมละ สิบเก้า คะแนน อันดับ สิบหก เบอร์ลี่ สิบหก คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เป็นไบรตันมี สิบสาม คะแนน แล้วก็ สาม ทีมสุดท้ายในโซนตกชั้นในสิ้นปี สองพันยี่สิบ นี้ก็เป็นฟูลแลมครับ มี สิบเอ็ด คะแนนอยู่ที่ สิบแปด อันดับ สิบเก้า เวสต์บรอมมี แปด คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่เก็บไป สอง คะแนน และดาวซัลโวเมื่อจบปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็จะเป็นโมซาลาห์ที่ยิงไป สิบสาม ประตู แล้วก็แฮร์รี่เคนแอสซิสต์มากที่สุดที่ สิบ ลูก เดี๋ยวมาปิดท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบเจ็ด ครับ เริ่มกันที่คืนวันศุกร์นี้เลยต่อเช้าวันเสาร์ที่ สอง มกราคม เอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอเวสต์แฮม แล้วก็แมนยูพบกับทางแอสตันวิลล่า ดึกๆวันเสาร์ที่ สอง มกราคมก็จะมีสเปอร์เจอลีด คริสตัลพาเลซพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ไบรตันเจอวูฟ แล้วก็เวสต์บรอมพบกับทางอาร์เซนอล วันอาทิตย์ที่ สาม มกราคมมีเบอร์ลี่เจอฟูลแลม นิวคาสเซิลเจอเลสเตอร์ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์เป็นเชลซีเจอกับแมนซิตี้ แล้วก็คู่สุดท้ายเตะมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ ห้า มกราคมก็จะเป็นเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอกับทางลิเวอร์พูล